สมศักดิ์ปิดทริปคณะรัฐมนตรีสัญจรตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลปักธงชัยโรงพยาบาลแก่งคอยย้ำรัฐบาลหนุนยกระดับบริการสาธารณสุขเต็มที่ชี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเคาะงบ 4,800 ล้านบาท พัฒนาโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาสะท้อนรัฐบาลให้ความสำคัญขณะที่สส.สะท้อนความต้องการพัฒนาโรงพยาบาลเพียบ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายวัชรพลโตมรศักดิ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข นายนรเศรษฐ์สิริโรจนกุลสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยนายแพทย์พงศธรพอกเพิ่มดีรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์ภูวเดชสุรโคตรผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ 9 ได้ลงพื้นที่โรงพยาบาลปักธงชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เพื่อตรวจเยี่ยมการให้บริการ Smart OPD และเยี่ยมชมนิทรรศการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรพร้อมพบปะอสม.โดยนายสมศักดิ์กล่าวว่าการลงพื้นที่วันนี้เนื่องจากสส.นรเศรษฐ์ต้องการให้ตนมารับฟังปัญหาของโรงพยาบาลปักธงชัยว่าขาดแคลนอะไรหรือไม่ โดยตนก็ได้มีโอกาสพบปะกับสส.นรเศรษฐ์อย่างต่อเนื่องเพื่อหารือแนวทางการพัฒนาระบบสาธารณสุขในพื้นที่ซึ่งสิ่งที่อยากได้รับการพัฒนาตนก็จะช่วยสนับสนุน เพราะรัฐบาลนี้ต้องการยกระดับบริการสาธารณสุขอย่างเต็มที่อย่างก่อนที่ตนเดินทางมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการจัดสร้างอาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ 18 ชั้นโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติงบประมาณให้กว่า 4,800 ล้านบาท ซึ่งงบส่วนนี้ได้ขอรับสนับสนุนมานานแต่มาผ่านในรัฐบาลชุดนี้เพราะเราให้ความสำคัญกับการยกระดับบริการสุขภาพของประชาชน ท่านนายกรัฐมนตรียังได้เน้นย้ำให้ผมดูแลบุคลากรสาธารณสุขให้ดีจึงมีการดำเนินการทำกฎหมายให้ข้าราชการและบุคลากรสาธารณสุขออกจากกุมภาพันธ์โดยกฎหมายก็มีความคืบหน้าไปมากแล้ว ส่วนกฎหมายอีกฉบับที่ผมกำลังสร้างความมั่นคงให้กับอสม.ก็อยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นซึ่งมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วกว่า 1.6 แสนคน โดยเห็นด้วยถึง 1.4 แสนคนซึ่งเมื่อรับฟังความคิดเห็นจบก็จะเป็นหน้าที่ของสส.นรเศรษฐ์ที่ต้องช่วยผลักดันร่างกฎหมายนี้ในสภาผู้แทนราษฎรด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าว จากนั้นนายสมศักดิ์พร้อมคณะได้เดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เพื่อเยี่ยมชมการบริการของโรงพยาบาล โรงงานขาเทียมและศูนย์เกษตรอินทรีย์ด้วย โดยนายสมศักดิ์กล่าวว่าการลงพื้นที่ตรวจราชการในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ตนก็ได้มีโอกาสพบปะกับสสหลายคนที่ต้องการให้กระทรวงสาธารณสุขช่วยพัฒนาโรงพยาบาลในพื้นที่ ซึ่งตนก็เห็นถึงความสำคัญในการดูแลพี่น้องประชาชน ก็ได้มอบแนวนโยบายในการพัฒนาโรงพยาบาล เพื่อยกระดับบริการสาธารณสุขอย่างเต็มที่ และให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ด้วย โดยโครงการที่สสอยากให้ช่วยผลักดันอาทิ อาคารไตเทียมเคมีบำบัดผู้ป่วยวิกฤตและผู้ป่วยใน 7 ชั้นโรงพยาบาลจัตุรัสวงเงิน 198 ล้านบาท อาคารบำบัดและวินิจฉัย 4 ชั้น โรงพยาบาลคงวงเงิน 219 ล้านบาท อาคารสนับสนุนบริการ 5 ชั้นโรงพยาบาลพิมายวงเงิน 152 ล้านบาท และอาคารผู้ป่วยนอก 5 ชั้นโรงพยาบาลโนนสูงวงเงิน 188 ล้านบาทเป็นต้น